โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเป็นวัยรุ่นไถนานะครับวันนี้ นี่ตอนนี้เราก็อยู่บ้านนะครับผมบ้านเราก็จะผุๆนิดนึงนะครับ <laughs> นี่ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ เจ้าฟอร์ดนะครับผมฟอร์ดรถไถฟอร์ด นี่นะครับผมใส่ผานสี่มานะครับนี่เตรียมตัวจะไปไถนานะครับ ประมาณ2ไร่นะครับผม 2-3 ไร่เนี่ยประมาณนี้นะ นี่เสียงท่ออย่างลั่นครับเดี๋ยวเราจะไปรับจ้างเขานะทุกคนที่ผมจะไปถ่ายนี่คือเราจะไปรับจ้างนะ นี่เป็นไงโอ้โหรถใหม่ครับทุกคนดูดิดูวิธีการเหยียบคันเร่งเขาเสี้ยนชิบหายเลยคนขับแม่ง <laughs> เหี้ยโคตรเสี้ยนเลยดูดิดูดิอ๋อเป็นไง เชดโคตรเท่ว่ะใส่แว่นตาขับรถไถ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไป หารับจ้างกันนะทุกคน ไปทางไหนวะเดี๋ยวซ้ายมีไฟเลี้ยวซิ่งด้วยเป็นไงโอ้สุดจัดนะครับ ไป เดี๋ยวเลี้ยวขวาป่าวะน่าจะเลี้ยวขวานะทุกคน นี่ไปหารับจ้างครับไปหารับจ้างไถนา ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะย้ายมาลงคลิปตอนประมาณตอนเย็นๆแล้วนะทุกคนเพราะว่าลงตอนกลางวันเนี่ยคนดูไม่มีเลยนะทุกคนเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงเปิดเทอมด้วยนะ ผมก็จะย้ายไปลงช่วงประมาณเย็นๆนะทุกคนก็โอเคตามนี้แหละนะครับ นี่ครับผมไปเราไปไถนากันนะครับวันนี้ฉายเดี่ยวครับโอ้โหปกติจะมากับน้อยเกมนะแต่ว่าวันนี้คือน้อยเกมก็ไม่ว่างนะครับก็เลยฉายเดี่ยวซะเลยนะโอ้โหงาน3ไร่นะครับผม ไถนาประมาณ3ไร่ครับไปคนเดียวชิวๆนะครับวันนี้ โอ้โหแม่งท่ออย่างลั่น ควันดำทุกคนดูดิ นี่ครับผมทางเข้านาเขานะ โคตรโหด วันนี้น่าจะไถเสร็จอยู่นะผมว่านะ น่าจะไถเสร็จอยู่เพราะว่ามันไม่เยอะนะมันก็ประมาณ 2-3 ไร่ประมาณนี้นะ โอ้โหแม่งทางเข้านาแม่งนึกว่าคลองน้ำมาชิบหาย <laughs> โอ้ดูดินึกว่าคลองน้ำอะครับทุกคน ไปเราโอ้โหทางเข้าเราไม่ใช่ปัญหารถเราแรงอยู่แล้วนะ โอ้ไหนวะงานไหนวะเนี่ย ซ้ายมือเหรอ เดี๋ยวเราจะไถนาแล้วก็ปลูกข้าวนะทุกคนไถนาเสร็จก็รับจ้างปลูกข้าวต่อเลย <laughs> เขาใช้รถปลูกนะที่แถวนี้นะเขาใช้รถปลูก นี่ทุกคนซ้ายมือของเราเห็นไหม นี่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะเราก็มาไถนาต่อเลยนะครับ นี่เป็นไงโอ้โหกระจิ๊ดเดียวโอ้ยสบายแค่นี้เดี๋ยวเราต้องเริ่มจากตรงกลางนะทุกคน เริ่มจากตรงกลางนะ เดี๋ยวลองดันดูก่อนโอเคได้อยู่ได้อยู่ดินไม่แข็งครับดินไม่แข็ง โอเคไป เราลุยกันเลยนะครับผม ฝานสี่ครับโอ้โหแค่นี้ สบายมากรถไถเราโคตรแรง นี่โอ้ดูดิเข้าดีชิบหายเลยดินไม่แข็งครับดินไม่แข็ง ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เสียงท่ออย่างลั่นนะครับ <laughs> โคตรลั่นเลยเสียงท่อ ไอ้ โอเคเดี๋ยวเราค่อยปาดหน้าอีกทีนึงนะ ค่อยปาดหน้า นี่จะเล่นให้สมจริงแล้วกันนะ จะพยายามเล่นให้สมจริงแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไถขึ้นไถลงนะครับไถเป็นแบบว่าวิ่งเป็นวงรีอ่ะ วิ่งวนอ่ะเขาเรียก โอเคได้อยู่นะครับผมดินไม่แข็ง ไถได้สบายเลย นี่เป็นไง เดี๋ยวตรงนี้มันมีน้ำตกด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไถนาเสร็จแล้วเราก็เอารถไปล้างนะไปล้างที่น้ำตก มีน้ำตกด้วยนะเดี๋ยวเราขับลงแม่งเลย <laughs> โอ้ขับลงเลยน้ำไม่ลึกนะขับลงได้ ถ้าน้ำลึกนี่คือขับลงไม่ได้นะรถพัง <laughs> น้ำเท่าไหร่วะครึ่งล้อประมาณนี้นะได้อยู่ โอ้แป๊บเดียวครับทุกคนดูดิ แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้โห ไถไม่นานครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมไลฟ์สดก็เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์ทุกวันแล้วกันนะ ช่วงนี้ก็เริ่มเคลียร์อะไรต่างๆก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับไม่ค่อยว่าง โอเคเดี๋ยวเราไถนาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ อะไรนะที่ปลูกข้าวอ่ะ ที่ปลูกข้าวแล้วก็มาไถข้าวแล้วเราต้องตีดินก่อนวะ เราต้องพรวนดินก่อนดิใช่ไหม แม่งไถยังไม่พรวนดินเราจะปลูกข้าวแล้ว <laughs> โอ้โหจะบ้าตาย เฮ้ยเราต้องปลูกข้าวก่อนนะครับเราต้องปลูกข้าวก่อน นี่อู้แม่งรถเปื้อนแล้ว แม่งขนาดไม่มีโคลนนะเนี่ย <laughs> หรือว่าดินมันเป็นดินเหนียววะดินเละๆวะ น่าจะดินเละนะดูดิติดเต็มล้อเลย โหลำบากล้างอีกแล้วเนี่ย รถใหม่นะครับรถใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับลงน้ำตกแม่งเลยนะ <laughs> เรามีน้ำตกอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราขับลุยแม่งเลย เราไม่สนอยู่แล้วนะ จะได้สาดนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาปาดหน้านะ แหมเท่จริงๆเลยว่ะ อย่างท่ออย่างลั่นเลย ควันดำขโมงโฉงเฉงไปเลย <laughs> โอเค ไปครับ อย่าไปอย่าไป ช่วงนี้ก็ ลงแต่เกมฟาร์มนะเกมบัสก็ห่างหายนะครับห่างหายไป ก็มีลงเรื่อยๆอยู่นะเกมบัสนะยังไม่ได้ทิ้งนะครับก็ยังทำลงอยู่นะ เดี๋ยวมีแจก mod เรื่อยๆนี่แหละนะครับผมแจกตามอารมณ์นะ <laughs> โอ้ผมก็อยากทำเกมอื่นลงบ้างนะเพราะว่าลงแต่เกมบัสแจก mod มันแจก mod ทุกวันอ่ะทุกคนไม่เบื่อกันเหรอแจก mod รีวิว mod อ่ะ ผมก็ยังเบื่อเลยนะ แจก mod ทุกวันโอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคน แม่ง mod เฟ้อชิบหายเลย ผมต้องทำเกมอื่นลงบ้างอะนะ ไม่มีคนดูก็ช่างนะผมก็ทำลงเรื่อยๆแหละนะ นั่นแหละถ้าไปไม่ไหวจริงก็ต้องขายช่องกินเลยนะ <laughs> ว่าไม่ขายหรอกนะครับโอ้ ใครจะไปขายใช่ไหม น้องๆอุตส่าห์ติดตามใครจะไปขายบ้าเปล่า โอเคใกล้เสร็จแล้วว่ะทุกคนโหแป๊บเดียวนะเนี่ย นี่ถ้าเอาผานแบบว่าผานใหญ่มานี่ผมไถประมาณ 4-5 รอบหมดอะ <laughs> รอบหน้าเอาผานใหญ่มาดีกว่านะ แบบว่าไถ 4-5 รอบเงี้ยเสร็จอะไรเงี้ย ผานอันใหญ่เลยนะทุกคนมันยาวไม่ใช่ใหญ่ดิมันเป็นอันยาวนะครับมันไถได้ทีละเยอะๆ แต่ว่ารถไถเราไม่รู้ว่าจะลากได้หรือเปล่านะเพราะว่า แรงม้ามันต่างกันนะครับรถไถยุโรปกับรถไถ สายพันธุ์ไทยบ้านเรานะ สำหรับใครที่อยากเล่นกับพี่นะครับก็ ขอให้เล่นแบบ แบบอยากเล่นจริงๆหน่อยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นบอกว่าจะมาเล่นก็ไม่เห็นใครมาเล่นสักทีเลย เล่นเกมนี้นะเล่นออนไลน์อ่ะ ถ้าไม่มีมอสพี่ส่งให้ก็ได้นะ เนี่ย แล้วก็มาคุยใน Discord อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นบอกว่าจะมาเล่นก็หายนะครับหาย ก็ผมอยากได้คนแบบว่าอยากเล่นจริงๆอะนะอยากเล่นกับผมจริงๆอะนะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็นั่นแหละถ้าทำช่องด้วยยิ่งดีเลยนะครับก็เดี๋ยวพาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดเกมEuro Truck บ้างนะครับเกมฟาร์มบ้างนะใครที่มีคอมนะครับก็ สามารถเล่นกับพี่ได้นะถ้าใครมีตัวเกมนะแต่ว่าต้องเป็นตัวเกมแท้นะ ตัวเกมเถื่อนมันเล่นไม่ได้นะทุกคนมันต้องเป็นตัวเกมแท้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไปโหลดตัวเถื่อนมาจะมาเล่น <laughs> เล่นไม่ได้นะเว้ย มันต้องเป็นตัวแท้นะครับเสียเงินซื้อนะครับประมาณ400กว่าบาทนะครับประมาณนี้นะ ผมซื้อมา420บาทนะครับเกมนี้420บาท โอ้เจ็ดเคอย่างสวยว่ะเฮ้ย เดี๋ยว ขอถ่ายรูปก่อนนะทุกคน ถ่ายรูปทำปกก่อนถ่ายรูปทำปกก่อน เอามุมไหนดีวะ เอามุมนี้มุมหนึ่ง จึ๊บ โอเค ไปถ่ายต่อเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเอาไปทำปกนะ <laughs> เอารูปไปทำปกที่ถ่ายนี่คือเอาไปทำปกนะเดี๋ยวไม่ได้ปกนะ ต้องถ่ายไว้นะครับ ถ่ายฟอร์ดคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่แจกมอสทุกคนก็ไม่ดูกันนะก็ไม่เป็นไร นะครับคนดูก็ยังมีอยู่นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่ไม่ทิ้งกันนะคนดู สำหรับใครที่แบบว่า ติดตามพ่อมอสเนี้ยก็ แล้วแต่นะ ผมก็ทำตามภาษาของผมอะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้แจกมอสเลย ไม่มีคนดูนะครับยอดวิวก็ตกตามๆกันไปนะ ไม่เป็นไรเราก็ พยายามแล้วกันนะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวหาผู้เล่นใหม่ๆหาคนดูใหม่ๆเอาละกันนะ คนดูเก่าๆเขาก็ติดตามพ่อมอสกันนะครับเดี๋ยวจะลงเกมนี้หาคนดูใหม่ๆนะครับ หาคนดูแบบว่าที่ติดตามเราจริงๆอ่ะติดตามเพราะดูคลิปวิดีโอนะไม่ใช่ติดตามเพราะมอดนะครับ นั่นแหละ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยในช่องพี่เนี่ยก็ส่วนมากจะติดตามเพราะมอดทั้งนั้นนะแต่ว่ายังมีน้องๆส่วนหนึ่งนะครับที่ติดตามเพราะดูคลิป ก็อันนั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบว่า ยังไงอ่ะไม่ทิ้งกันอ่ะนั่นแหละต้องขอบคุณมากๆโอเคได้แล้วนะครับผม ใกล้เสร็จแล้ว แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว แหม รถเราเปื้อนเลยอุตส่าห์ล้างรถมา <laughs> ไม่ได้ล้างเลยคือรถใหม่เนาะ ล้อเปื้อนนะทุกคนแต่ว่าผานไถเนี่ยไม่เปื้อน ทุกคนดูผานไถดิแม่งไม่มีขี้โคลนไม่มีอะไรเลย <laughs> ไอ้เหี้ยคนงงดูดิแม่งไม่มีอะไรเลย แต่ว่าล้อนี่คือแบบแม่งเปื้อนโคลนดูดิ <laughs> โคตรแปลกนะทุกคน ผานไถแม่งไม่เปื้อนนะแต่ว่า อันเนี้ยเปื้อน ไอ้ล้อเปื้อนนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับลงแม่น้ำขับลงน้ำตกแม่งเลย มันมีน้ำตกอยู่ข้างๆนานะครับ ข้างๆฟาร์มนี่มีน้ำตกอยู่นะ เดี๋ยวเราขับลงแม่งเลยนะ โอเครอบสุดท้ายแล้วฝั่งนี้ ฝั่งนู้นวิ่งอีกประมาณ2รอบน่าจะเสร็จแล้วนะผมว่า ประมาณ2รอบนะประมาณนี้แต่ฝั่งนี้เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวเราค่อยมาปาดหัวนะครับปาดหัวปาดท้าย เพราะว่าหัวเนี่ยเราก็เก็บรายละเอียดไม่หมดนะเราก็ต้องปาด ไถฟอร์ดนะครับมันน่าจะมีปลูกมันสำปะหลังด้วยนะ <laughs> แบบว่ายกล่องปลูกมันอะไรอย่างงี้นะ มันน่าจะแบบว่าเข้าท่าเลยนะ <laughs> เฮ้ยอีกรอบเดียวก็หมดแล้ววะทุกคน อีกรอบเดียวรอบเดียว แหมเป็นไง ยอดนะครับผม รถไถฟอร์ดท่อลั่นนะครับท่อลั่น นี่อีกรอบนึง เราถอยไปเริ่มมา ถอยไปเริ่มมาจากฝั่งโน้นนะ โอ้โหแม่งควันดำ <laughs> ไม่ใช่ถอยหลังโคตรช้าเลย โอ้โหแม่งล้อติดโคลนแม่งเต็มเลย <laughs> เนี่ยทุกคนเห็นไหมไอ้น้ำตกด้านหลังเราอ่ะนั่นน่ะด้านหลังมีน้ำตกอยู่ เดี๋ยวเราขับลงแม่งเลยนะ <laughs> ตอนเย็นนี่ก็ไลฟ์สดอีกนะครับทุกคน ตอนเย็นนี่ไลฟ์สดนะ เดี๋ยวมีสถานที่ใหม่แจกนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาสอนลงด้วยนะเพราะว่าคลิปที่แล้วนะผมสอนลงไปมีน้องๆหลายคนก็ทำตามไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดจุดให้ทุกคนดูด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยสอนไปก็บางคนก็ลงไม่ได้นะหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ เห็นคอมเมนต์บอกว่าลงไม่ได้นะน่าจะลงไม่ถูกหรือเปล่า แต่ว่าผมก็สอนลงไปแบบละเอียดอยู่นะ เขาน่าจะแบบว่าดูคลิปไม่เข้าใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเห็นหลายคนก็เม้นบอกอยู่นะว่าลงไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวพี่สอนลงใหม่แล้วกันนะจะได้จบๆนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับผมนี่เป็นไง โชว์ผลงานโชว์ผลงานเดี๋ยวเราปาดหัวอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ปาดหัวอีกสักรอบหนึ่ง เชนี่เป็นไง แม่สุดยอดจริงเลยรถไถฟอร์ดคันนี้ โคตรชอบเลย ใช้งานดีมาก <laughs> โอเคเสร็จแล้วครับทุกคนโอ้โหแม่งรถเปื้อนหมดเลย โอ้โห นู่นน่ะเห็นไหมน้ำตกทุกคนไปแล้ว โอ้ต้องขี่ลงแม่งเลยนะครับขี่ลงไปล้างแม่งเลย <laughs> โอเค นี่เป็นไงโอ้โหไถอย่างสวยว่ะใครไถวะเนี่ย สวยจัด <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอารถไปล้างนะครับไปล้างที่น้ำตกนะครับทุกคน ล้างเสร็จเราก็ขับรถกลับบ้านนะ นี่เป็นไงน้ำตกโคตรสวย ไปเดี๋ยวเราขี่ลงไปดูนะว่ามีตรงไหนลงได้บ้างนะ แม่งทำไมสูงจังวะตรงนี้วะ เฮ้ยตรงนี้ลงได้ไหมเนี่ยโอ้ยหน้าผาชิบหาย โอ้โหแม่งหน้าผาโคตรลึกเลยทุกคน ลงไปนี่ขึ้นไม่ได้นะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ถอยลงตรงนี้แม่งเลยนะ โอ้โหทำไมรกจังวะ ไถได้วะเนี่ยไถทิ้งได้ปะวะเดี๋ยวลองไถดู เดี๋ยวลองไถดู เอ้ยถอยไม่ได้วะไถไม่ได้วะ เออไถไม่ได้วะทุกคนไม่เป็นไรถอยลงแม่งเลยนะ <laughs> นี่เป็นไงทุกคน โหแม่งรถอย่างสะอาดอะครับทุกคน นี่เป็นไงเอาน้ำแร่จากธรรมชาตินะครับมาล้างรถ <laughs> นี่เป็นไงให้น้ำตกไหลใส่เลย โอ้โหแม่งเฟี้ยวจัด <laughs> รถสะอาดเลยเป็นไงนี่ล้างผ่านซะด้วย ล้างผ่านจะได้สะอาดๆหน่อยนะ นี่รถใหม่แล้วทุกคน โอ้เป็นไง IQ 800 <laughs> ล้างผ่านล้างผ่านเออ นี่ โหใหม่เลยทุกคน โคลนอะไรแม่งออกหมดเจอน้ำแร่จากธรรมชาติล้างรถ <laughs> ขึ้นได้ไหมเนี่ย มันโอ้ขึ้นได้ไหมวะ มัน <laughs> ชิบหายขึ้นเกือบไม่ได้ โอ้ดีนะรถเรามันดอกยางยังเยอะอยู่นะ ไปครับทุกคนโอ้ขึ้นได้แล้วไปเรากลับบ้านกันนะครับเสร็จงานเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจเราไป รถไถฟอร์ด หาเงินหาทองเข้าบ้านนะครับคันนี้ <laughs> โอเคกลับบ้านกันนะครับกลับบ้านเรา ไปทางนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราออกถนนใหญ่ดีกว่านะ เออกลับทางเดิมแม่งถนนไม่ดี นี่เดี๋ยวเราไปทางถนนใหญ่เลยนี่ นี่ โอ้มีรถเกี่ยวด้วยโอ้โหเจ้าช้างเจ้าช้างทุกคนดูดิ โอ้โหบ้านนี้มีรถเกี่ยวด้วยว่ะเจ้าช้างดูดิโคตรสวย เช็ดเข้มีเจ้าช้างด้วยว่ะ อันนี้คือกองข้าวที่พี่มาเทไว้นะ โห คนขับแม่งก็เส้นคันเร่งชิบหายเลยดูดิดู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 มัน มัน <laughs> โอ้โห คนขับแม่งเส้นคันเร่งไปไปไปกลับบ้านเสียเวลา ไปทางไหนวะเนี่ย ตรงไปเหรอ เกือบหลงทางนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้ยไร่นี้ก็ยังไม่ได้ไถเลยเนี่ย ไร่ซ้ายมือเราเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาไถนะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาไถ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดไถนา <laughs> โอ้ควันดำ รถเพิ่งออกมาใหม่นี่ควันดำได้ไงวะเนี่ย ไปครับกลับบ้านกันนะครับแม่ บ้านเราไปทางไหนแล้ววะ แม่งหลงทางนะเนี่ย จำทางกลับบ้านตัวเองไม่ได้ <laughs> โอ้เอ้ยอันนี้บ้านสวยว่ะ บ้านสวยบ้านสวย เอ้ยตรงนู้นมี10ล้อด้วย10ล้อที่พี่ขับมา ว่าจะขึ้นข้าวโพดนะแต่ว่า ยังไงไม่ได้มาขึ้นสักทีก็จอดทิ้งไว้ประมาณหลายเดือนแล้วแหละ <laughs> เฮ้ยแยกข้างหน้านี้เลี้ยวไหนวะเนี่ย แม่งหลงทางซะละ <laughs> หลงทางกลับบ้านตัวเองแล้วทุกคนโอ้ตาย เลี้ยวซ้ายจำได้อยู่แม่ ข้างหน้านี้ก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนใช่ใช่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา จำได้จำได้นี่บ้านเรานะครับมี ฟอร์จูเนอร์รุ่นเก่าจอดอยู่นะ <laughs> นี่ฟอร์จูเนอร์ทุกคน มูเอ็กมูเอ็กมูเอ็กนี่ไม่ใช่ฟอร์จูเนอร์ เป็นมูเอ็กนะครับ มิวเซเว่นดิ เฮ้ยเรียกผิดเรียกถูกอยู่ได้ เดี๋ยวผมจะถอยหลังเข้าดีกว่าวะทุกคน นะถอยหลังเข้าจอดดีกว่านะ โอเค นี่จอดนี่เลย จอดใต้ต้นไม้เดี๋ยวกิ่งไม้หล่นใส่นะรถพัง <laughs> นี่ถอยเข้าไปเลยครับจอดได้เปล่าไม่รู้นะ โอเคได้อยู่ได้อยู่พ้นอยู่ นี่ได้อยู่ครับได้อยู่อู้แม่งชนถังล้มแล้ว <laughs> ชนถังล้มแล้วโอ้ตายแล้ว โอเคเสร็จแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีคลิปอะไรมาให้น้องๆได้ชมกันเองนะครับก็ ติดตามไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย